สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับป๊อปในช่อง Poppy Ladygamers กันอีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้เราจะพามาดูร้านค้า Select Note ที่มีราคาหนึ่ง cash กันอีกแล้วนะคะ ก็ไปที่อีเวนต์กันก่อนเลยเนาะ นี่นะคะร้านค้า Select Berry Surprise นะคะ ฉลอง สาม ปีร้านค้า Select เปิดร้านค้าหนึ่ง cash ครั้งที่สองนะคะ เบอร์รี่เตรียมฉลองครบรอบ สาม ปีเป็นพิเศษ ฮิฮิแวะมาดูด้วยกันสิ ก็ถึงวันที่ แปด ธันวาคมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ร้านค้า Select กันเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูไอเทมที่มีในร้านค้ากันเลยนะคะ โอเค อันแรกก็จะเป็นเมคตานั่นเองนะคะ สีเขาจะออกแบบว่า ส้มๆ แดงๆอ่ะ เออหนึ่ง cash นะคะ เป็น super rare ต่อมาอันที่สองนะคะ เป็น blush เนอะอันนี้น่ารัก มีความแบบชมพูชมพู ต่อมานะคะจะเป็นออร่านั่นเองเนาะ ออร่านี้เป็นของ rare นะคะ คือแบบเออ ก็น่ารักนะ ต่อมาเป็นช่อดอกไม้นะคะ แล้วก็เป็นทรงผม แล้วก็จะมีเป็นชุดเดรสนะคะ ชุดเดรสสีชมพู อุ้ยน่ารัก อันนี้เราต้องจัดแล้วแหละเนาะ แล้วก็ต่อมานะคะเป็นทรงผม แล้วก็จะเป็นชุดนะคะ แบบ อ่าเท่ๆหน่อย แล้วก็เป็นหมวกนะคะ ต่อมาอันสุดท้ายนะ เป็นต่างหูนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาซื้อไอเทมที่เราอยากได้ไปพร้อมๆกันเลยเนาะ โอเค อันแรกนะคะจะเป็นชุดนะ ชุดมีความแบบชมพูเนาะ แล้วก็ออร่า โอเค เลือกซื้อ ต่อมาอันสุดท้ายนะคะ ที่เราจะซื้อก็คือเป็นเมคอัพนั่นเองนะคะ อันนี้จะไม่สามารถส่งเป็นของขวัญให้คนอื่นได้เนาะ โอเค เรียบร้อย เรามาใส่ดีกว่าเนาะ อ่า จะเป็นออร่านะคะ แล้วก็ชุด ชุดกระปีกคือแบบสีเดียวกันเลยนะ แล้วก็เมคอัพอาจจะเปลี่ยนปากหน่อยไหม อืม เอาปากอันไหนดีอะ รู้สึกเลือกปากยาก อยากให้น้องแบบว่าสดใสนิดนึงอะ เอานี้ออกก่อน ลืมปิดทุกทีเลยนะ พอแบบจะอัดคลิปอะ อืม นี่แล้วกัน โอเค ขอเลือกเป็นทรงผมอันนี้เนาะ บันทึกเลย เรียบร้อย เดี๋ยวเราถ่ายภาพโปรไฟล์ ออร่าข้างหลังก็คือโดดเด่นกว่า อ่า ตัวน้องอีกนะ โอเคนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากได้ไอเทมราคาหนึ่ง cash นะ ก็อย่าลืมไปตามกันได้นะคะ ที่ร้านค้า Select เลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ วันนี้ก็ไปละค่ะ บ๊ายบาย